ต้องถามก่อนว่าพี่อายจะยอมให้กอดไหมเนี่ยน้ำก็ไม่อาบเลย
เฮ้ย
ยังนี่
<laughs> มานำกันกะแกงกันติล่ะ
อื ม
มาขนาดน้ำอีหลีติ
อ่าค่ะ
อืม
เออ
ว่าพ่อบูกับขี้โต๊ะ
นี่เพิ่นว่าอยากเอาสูตรจังสี่
อ้าวพ่อตุ้ย
ถ้าพี่ไอชวนมาอยู่เสียงวิหกด้วยทำไงนี่
นี่เพิ่นอยาก
มาไหมลูก
เออมาไหม
ไม่รู้ค่ะ
เอ้ย เอาพ่อภูตามใจแม่ว่า
อืม
เออถ้าพ่อภูตามใจจะให้มามาไหมมาอยู่เสียงวิหกไหม
จะจะมาหรือไม่มาแม่ <laughs>
หรือจะไปอยู่อลังการโชว์กับลุงใหญ่ไปไหม เออ
ว่าเรานี่หมายถึงหยัง
หัวเราะนี่คือม่านบ่
หัวเราะ คือไม่กล้าตอบไง
ไม่กล้าตอบเลย
อืมไม่กล้าตอบ
พ่อภูกดดันมากเลยตอนนี้นี่
กดดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดิวหลังไมค์เลยได้นี่นะเออให้พ่อภูหายไปก่อนนะ
ได้
พ่อภูไม่เข้าน้ำสักทีพ่อภูนี่
ว่า
โอ้ย
เออ
นี่เพิ่นอยากให้
เดี๋ยวพ่อภูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
สิใส่ได้อยู่ดอกเนาะจังซี่
โอ้
โอ
ย้
ย
เย็บเข่าเอา
โหดเกินครับ
น้อง
ทำมันมาพอดี
มึงที่ล่ะ
โอ
หาชุดใส่วัน้นั้นนะนี่วันเขาเรียกว่าอะไรนะวันที่ยี่
ยี่สิบสาม
ยิบ
ยี่
เอ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่เจ็ด กับวันที่สามตุลาปฏิโท
กับวันที่สามป้า
เอาหนู
ปาด
ถือดูสิ
อีหลาลองอีหลาลองเบิ่งลูกอีหลาลองใส่เบิ่งลูก
หนูลองถือดูสิ
ปฏิโท
เอาลองลอง
พอดีละเพราะว่า
เอาลองเบิ่ง
ตอนถาม
ลองลองสวมนะครับลูกลองเลย
ลอง
สวมยังไงคะ
โอ้ย
แน่ระวัง
รูดซิปออกลูก
เอาแล้วบัดนี้
ใส่
โอ้ย
ใส่ยังไงคะแม่พึ่ง เจอพี่อายแล้ว
เออ
เอา
เออ
สำคัญหมดเนาะสุดเนาะ
ยังบ่แล้วอยู่
สำคัญหมดเนาะ
อืม เอาสวมลงไปลูกสวมลงไปปึ๊บ อ่า จากกันเด็กกองขยะกลายมาเป็นราชินีเลย
โอ้
เฮ้
เอ้
ย
ย
อ่า
ปาติโต
บุญวาสนาของน้องธิดาลาวครับได้ใส่สุเปียอาย
ถ้าถ้ามันหลวมเราก็เอา
โอ้พอดีเลย
พอดีเลย
พอดี
พี่เจอ
รองเท้า ฮะ
เพื่อนนะ
ไปหาพี่อายดู
อ๋อสุดสุดสำคัญก่อนสุดสุดสุดก่อนลูกกัน
โอ้เพิ่นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยนึกว่าที่ดีใจเรื่องสุด มาได้แท้ที่ดีใจที่ได้พ่อเอื้อย
อุ้ยพอดีเลย
พอดีเลย
โอ้พอดีเลย
ใส่รองเท้าอีกสิบเซน
อืม
เออใส่รองเท้าอีก
เออ
พี่อายอยู่ไหนคะ
โอ้
เฮ้ย
ยเนาะ
เอา
เพิ่นเอาอันส่วนสูงให้คู่หนึงสิใส่
อืม
เจอพี่
พูดน่ะ
ได้บ่
อายนะ
ต้นสูงกันยังไห้อีกเลย
ไหนยืนสวยๆเลยเออเดี๋ยวเอาส่วนสูงให้อีกอ่ะอันไหนไหนยิ้ม
อืม
เออ
หน่อย
เพื่อนเนี่ยโอ้ยดีใจ
เอ้
เจอพี่
หลาย
ย
อาย
ใจ
ไปไปสุดเลย
อืมโอ้ยอย่าร้องไห้นะเจอพี่ห้ามร้องไห้
ร้องไห้ไหมจะร้องไห้ไหม
เต้นอยู่
เอ้ย
กอดกอดห้องไห้ปะ
กอดห้องไห้
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะห้องไห้ไหม
เอา
เฮ้ย
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ย ดีใจว่ามันดีใจได้สุดแบบได้แท้
ดีใจ
เออดีใจอ่า
ดีใจที่ได้กอดเอื้อย
พี่อาย
เพราะว่าพี่อาไอเนี่ยเป็นไอดอลของน้องเลยครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ตั้งแต่เห็นพี่อาไอครั้งแรกอยู่ในทีวีอยู่ในจอโทรศัพท์ยังไม่เคยครับ
โอ้ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลยดิ โอ้ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
ยังไม่เคย
ยังค่ะ
เออ
อืม ยังยังบ่ทันได้เคยเห็นจักเทีย
เห็นลุงใหญ่คลิปลงนี่ตอบกลับทันทีเลยพ่อปู่เออ
ตอบกลับอันนี้
หนูติดตามพี่อาอายตั้งแต่พี่อาอายยังใส่ชุดเอ่อสีขาวๆอันนั้นนะคะสีขาวๆหนูกระโปรงสั้นๆอันนี้ค่ะ
เออ
อืม
นี่นะตอนพี่อา
ติดตามตั้งแต่สามวันที่แล้วใช่ไหมหรือว่าสามปี
วาย เฮ้ยเรื่องแล้ว
เมื่อ
เอามีรองเท้าอีกอ๋อนี่ยากับนี
เราไปเถอะ เนี่ย
่
ดูดูดูที่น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 ี่
ยาอีก
อ่ะอีหล่าใส่รองเท้า
รองเท้า
เอาไม่พึ่งลองใส่รองเท้าก่อน
มึงลูกเอาใส่
เอา
ใส่รองเท้าหน่อย
ลองใส่ดูสิ
ใส่ได้ไหม
โอ้ยเนาะ
ปาดอีหลา
อีไอไอคืออภินันทนาการครับแก
ครับพอรวมๆหมดแล้ว
สามสิบห้าเบอร์เดียวกันด้วย
พอ
เบอร์เดียวกันอีก
พอพอได้หมดแล้วก็รวมๆก็ประมาณแสนห้านะครับลูก
เออบาท
โอ้คุณนะ
เอาเงินมาแต่ใส่น้อยเดียว
พอดีเป๊ะเลยทั้งรองเท้าทั้งชุด
เออ ในเงินใส่เนาะบัตรให้พี่ไอบัตรนี้เนาะแสนหาเลยเนาะ
โอ้รองเท้ากับพอดีอีก
เอา
ป้า
ยืมมาพูก่อน
นี่ยังก็สิพอดีครับปานนั้น
ยืมมาพูก่อน
อยู่ว่าวัวกัน
ยืมพ่อพูนก่อนแล้วเออ
มีแต่แนวพอดีเลยบาทชุดกับพอดี
โอ้ยเนาะ
พอดีเป๊ะ
รองเท้ากับพอดี
เออพอดีแล้วครับพอดี้โอ้ยจะอีหลาเนี่ย
โอ ย
พี่อาย
อีหล่า
เอา
เตือนเกินน้องไง
อีหล่าอีหล่าลอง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 ถอดเสื้อออกมาอย่างลูกถอดเสื้อของหนูน่ะ
ไม่พุ่งครับพุ่ง
เออใส่ใส่ชุดเต็มเต็มเลยน่ะ ใส่ชุดเต็มเต็มเลย
ใส่เต็ม น่าจะหลวมนิดนึงถ้าใส่เต็มเต็ม ดีใจหลาย
เออเพิ่นดีใจค่ะอืม
ว่าชุดกล่องเอเลยครับพี่น้องครับ ดีใจแห้ง โมเมนต์ดีใจที่ได้ชุดดิ
ดีพอ
ดีใจที่ได้กอดเอื้อยที่ได้พ่อเอื้อย เออ บ่เคยเห็นน้องธิดาเล่าดีใจแบบนี้จักเทื่อขนาดว่าจะได้ขามโค้งมาหาพ่อก็ยังบ่ดีใจปานนี้
อืม
คิดว่ามานอนก็บ่หลับเมื่อคืน
ได้ได้ ได้ได้ได้ไปกรุงเทพก็บ่ดีใจปานนี้บ่
นอนบ่หลับเลย บ่ครับบ่ดีใจปานนี้ นอนก็บ่หลับเมื่อคืนนี่เบิ่งเที่ยว
จนเด็ดไล่
ซาบูเขากินแบบไหนติซาบูน่ะ
จะได้ไล่นอนครับ ซาบู หาแสนเป็นซาบู
อืม
โอ้ ไม่เคยเห็นน้องดีใจขนาด